ปิยมหาราชานุสรณ์ปีนี้อยากชวนทุกท่านร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระปิยมหาราช พระผู้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยการบริจาคเงินสมทบทุน จุฬาสงเคราะห์ ทุนอาหารกลางวัน และสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศล ของสมาคมนิสิตเก่าจุฬาครับ ง่ายๆนะครับ เพียงคลิกที่ลิงก์หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์บริจาคเงินกันได้ตามกำลังของพวกเราทุกคน และปีนี้เรายังชวนกันมาทำ ดี เอส อาร์ บริจาคโลหิตวิถีใหม่ในแคมเปญเติมเลือดใหม่ ช่วยคนไทยไม่ขาดเลือด ลงทะเบียนบริจาคเลือดล่วงหน้าได้ทั้งปี จำง่ายๆ หนึ่งปีบริจาค สี่ ครั้ง ใกล้ที่ไหนบริจาคที่นั่น บริจาคแล้วเพียงพลิกด้านหลังบัตรประจำตัวผู้บริจาคโลหิต แล้วถ่ายรูปส่งกันเข้ามา มีเซอร์ไพรส์รอคุณอยู่ คลิกที่ด้านล่างแล้ว add ไลน์ โอ เอ เลือดใหม่นะครับ เพราะการให้ ดีต่อใจ ให้กันได้